สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้ กลับมาพบกับผมนะครับเจพากินชาแนลนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิพาพี่น้องนะครับ มากินแกงหน่อไม้นะครับ แล้วก็คอหมูย่างแล้วก็ไก่ย่างครับปีกไก่ย่างนี่นะครับ กับมีผักนะครับมื้อนี้ ผักใส่นะครับผักใส่ขมๆนะครับมื้อนี้แล้วก็มะระขี้นกนะครับ อันนี้ก็ผัก กันจองนะครับผักกันจอง อันนี้ผักหนวกนะครับบ้านผมน่าจะเอื้อนผักหนวก นะครับคนไทย อาจจะเอื้อนใบบัวบกนะครับครับวันนี้ มีแนวมากับแก้มนะครับมื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องเฮ็ดครับมื้อนี้มันเพิ่งตื่นครับเฮ็ดงานเลิกมาเลยเพิ่งตื่นอันนี้แม่เพิ่นเฮ็ดไปถานะครับเฮ็ดไปให้นะครับกับคอหมูย่างนะครับอ่ะมื้อนี้เดี๋ยวมากินครับข้าวเหนียว มื้อนี้ข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง มาเริ่มกันเลยนะครับ แกงหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้ทางบ้านนะครับ แกงหน่อไม้ใส่บักแข้งครับพี่น้อง ผักใส่นี่มัน ขมคล้ายๆมะระนะครับผักใส่ ออกขมคล้ายๆกันนะ ครับก็ มื้อนี้นะครับแกงหน่อไม้นะครับใส่บักแข้งนะครับแล้วก็ คอหมูย่างย่างปีกไก่นะครับกับเจียว มากินกับคอหมูย่างนะครับ ครับมื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับมื้อหน้านะครับสิพาพี่น้องกินหยังนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องทางช่อง YouTube เจพากินชาแนลนะครับแต่ทางแฟนเพจก็เจพากินชาแนลคือกันนะครับครับมื้อนี้ ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับปลอดภัยจากโควิดนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ แล้วมื้อนี้นะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับมื้อหน้าพบกันใหม่นะครับผมมื้อนี้ สวัสดีครับ